รับบทบาทเป็นทางด้าน ยิ่งยศ
โอม จะเป่าคาถามหารวย นนหัว
เสียงตบมือให้กับพระเอกวินเนอร์แสงทองสักนิดสิครับ
คนสวย มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ
สวัสดีแม่ๆทุกท่านอันละนาดรับร้องให้หน่อย รับร้องให้น้องหน่อย
หนุ่มรุ่นใหม่ แต่งกาย smart ผมเป็นทายาทพญา เกิดมาชาตินี้ มีวาสนา พ่อแม่เมตตา กระตุ้น สุราไม่มัว ความชั่วไม่มี ทำสิ่งที่ดี สมดุล
ข้าวของมันขึ้น ราคา ทั้งกะปิ น้ำปลา มันขึ้นราคาแพงแข็ง จงรีบมีเมียกันเถิดนา เพราะว่าปีหน้าเมียแพง ทำไมรับสั้นเป็นหางหมาเลยพวกคุณ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเลยนะโอ้โหวันนี้ดีใจมากันเยอะเลย
ใช่ครับพี่ครับ
วันนี้เรามาเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
อันที่สองแล้วครับพี่
มาเป็นครั้งที่สองก็ดีใจที่คนมากันหนาแน่น
ครับ
3 ครั้งแล้วใช่ไหมแม่3 ครั้งแล้วเนาะยังมาดูเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมจริงๆรางวัลก็ยังไม่ให้เหมือนเดิม <laughs> นั่งรอแนะนำตัวเลยเราชื่ออะไรในท้องเรื่อง
ในนามตามท้องเรื่อง ผมชื่อยิ่งยศครับ
ยิ่งยศเป็นลูกของ
เป็นลูกของ พ่อพญา
พ่อพญาผมเองชื่อว่าถวยทองนามสกุลกันแห้งเป้าดังโฮ
โอ้โหพี่ เอาเรื่องจริงมาแสดงเลยนะเนี่ย
เรื่องจริงวันนี้ได้ข่าวว่าตั้งใจจะกลับบ้านไปหาพ่อไม่ใช่เหรอ
วันนี้ตั้งใจกลับบ้านไปหาพ่อครับ
ถ้าอย่างนั้นอย่าเสียเวลาเลยรีบไปกันดีกว่า
ไปครับพี่
ไปไปไปเดี๋ยวรถเมล์ฟรีหมด เจอกันฉากหน้าแล้วแม่รีบมารีบแล้วกัน